ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
หยกทัวเซอร์กูตี้ ได้ยินคำเรียกแปลกประหลาดจากปากสวินเอ๋อพร้อมแววตาตื่นตะลึงบนใบหน้านาง เซียวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อย กำหยกโบราณลึกลับที่เย็นมือชิ้นนี้ เจ้ารู้จักหยกชิ้นนี้หรือ สูดไอเย็นลึกๆเฮือกหนึ่ง สีหน้าสวินเอ๋อปรวนแปรกลับกลาย อึดใจใหญ่ค่อยกัดฟันแน่น ก้าวยาวๆถึงข้างกายเซียวเหยียน พี่เซียวเหยียน หยกชิ้นนี้ท่านได้มาจากที่ใด ตอนอพยพคนในตระกูล ผู้อาวุโสใหญ่มอบให้ข้าเก็บรักษา เซียวเหยียนแลเห็นสีหน้าแปรปรวนของสวินเอ๋อหัวคิ้วยิ่งขมวดแน่น กล่าวเสียงขรึม มีอะไรหรือ ที่แท้ก็คือเจ้าสิ่งนี้ กุญแจหนึ่งส่วนที่อยู่ในมือตระกูลเซียว ที่แท้ก็คือหยกทัวเซอร์กูตี้ สายตาสวินเอ๋อจับจ้องหยกโบราณในมือเซียวเหยียนเขม็ง ความคิดในใจโหมซัดดุจน้ำเชี่ยว อึดใจใหญ่ นางค่อยๆหลับตา เมื่อลืมตาอีกครั้ง แววตื่นตะลึงในดวงตาอันตรธานไม่มีเหลือ พี่เซียวเหยียน หยกถัวเซอร์กูตี้ชิ้นนี้ ต่อไปท่านอย่าให้ผู้ใดได้พบเห็นเด็ดขาดจำไว้ให้มั่น ไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม สวินเอ๋อกุมมือเซียวเหยียนแนบแน่น สีหน้าขึงขังเป็นประวัติการณ์ แม้บนมหาพิภพจะมีคนรู้จักเจ้าสิ่งนี้อยู่นับคนได้ แต่หากถูกผู้อื่นล่วงรู้เข้า ว่าท่านมีหยกถัวเซอร์กูตี้อยู่ในครอบครอง เกรงว่าท่านต้องประสบมหันตภัยทันที แม้กระทั่งสถานศึกษาเจียหนานแห่งนี้ ก็จะลงมือต่อท่านด้วยความละโมบ สุ่มเสียงสวินเอ๋อเบามาก คล้ายกลัวผู้ใดแอบฟังกระนั้น และเห็นสีหน้าจริงจังของสวินเอ๋อเซียวเหยียนพลอยเครียดไปด้วย ฝ่ามือกำหยกโบราณลึกลับชิ้นนี้ รู้สึกถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจางๆทำให้เขารักษาความเยือกเย็นในใจไว้ได้ พงกศีรษะเบาๆ เซียวเหยียนกระซิบถาม เจ้าสิ่งนี้ไฉนเรียกว่าหยกถัวเซอร์กูตี้ มันไม่ใช่สมบัติประจำตัวของประมุขตระกูลเซียวหรอกหรือ สวินเอ๋อกล่าวอธิบาย หลังผ่านกาลเวลาอันยาวนาน บางทีตอนนี้อาจไม่มีใครในตระกูลเซียวทราบถึงประวัติของหยกชิ้นนี้แล้ว ฉะนั้นได้ปฏิบัติตามคำสั่งที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น คือให้มันเป็นสิ่งของแทนตัวประมุขตระกูล และเก็บรักษาตราวิญญาณไว้ในนั้นเล็กน้อย เพื่อให้คนในตระกูลทราบถึงการดำรงอยู่ของประมุขตระกูลตลอดเวลา แล้วมันมีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ ฟังจากที่เจ้าพูด ดูเหมือนหยกถัวเซอร์กูตี้ที่ว่านั้น จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ชนิดหนึ่ง และมันมาอยู่กับตระกูลเซียวได้อย่างไร เซียวเหยียนซักไซ
ไหนเลยแค่มหัศจรรย์
หัวเราะคืนในใจ สวินเอ๋อกลับส่ายหน้าไปมา
พี่เซียวเหยียน ด้วยสาเหตุบางอย่าง ตอนนี้ข้าไม่อาจบอกเล่าให้ท่านฟังมากเกินไป ไม่เช่นนั้นจะเป็นภัยต่อท่าน ถ้าท่านไว้ใจสวินเอ๋อ ขอให้เชื่อข้าสักครั้ง ต่อไปอย่าเอาหยกชิ้นนี้ออกมาต่อหน้าคนอื่นเด็ดขาด
คิ้วขมวดเป็นปม เซียวเหยียนมองดูดวงหน้าวิงวอนของสวินเอ๋อครู่เดียวจิตใจก็อ่อนยวบ แต่ถอนใจพยักหน้า ฝ่ามือพลิกวูบ เก็บหยกโบราณลึกลับชิ้นนั้นลงแหวนบรรจุ เห็นเซียวเหยียนเก็บหยกโบราณเรียบร้อย สวินเอ๋อยามนี้ค่อยคลายใจ เอ่ยเบาๆ
พี่เซียวเหยียน เก็บรักษามันให้ดี แม้หยกถัวเซอร์กูตี้ที่อยู่ในมือท่านจะเป็นแค่หนึ่งส่วนเล็กๆทว่าพลังงานและฤทธานุภาพที่แฝงอยู่ในนั้น กลับยิ่งใหญ่มหาศาล เพียงแต่บรรพชนตระกูลเซียววิเคราะห์ได้แค่ว่า มันใช้สำหรับเก็บตราวิญญาณ ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติอันน้อยนิดเท่านั้น บางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านในภายภาคหน้า
เซียวเหยียนพยักหน้าเล็กน้อย สายตาเป็นประกายเข้มจัดเมื่อจ้องมองสวินเอ๋อชั่วขณะนั้น ทั้งสองคนต่างนิ่งเงียบ อึดอัดกับบรรยากาศชะงักงันนี้ โดยเฉพาะภายใต้สายตาจับจ้องของเซียวเหยียน สวินเอ๋ออดยิ้มขื่นในใจไม่ได้ ถอนใจเฮือกหนึ่งเงยหน้าสบตากับเซียวเหยียน เอ่ยเสียงนุ่มนวล
พี่เซียวเหยียน มีเรื่องบางอย่างข้าปิดบังท่านจริง แต่เชื่อสวินเอ๋อ รับรองไม่มีผลเสียต่อท่านแม้แต่น้อย รอให้ถึงวันที่ท่านมีพลังฝีมือต่อกรกับสำนักม่านเมคา ข้าจะบอกเล่าทุกอย่างให้ท่านฟังอย่างละเอียด รวมทั้งเรื่องกลุ่มอิทธิพลเบื้องหลังสวินเอ๋อ และความสัมพันธ์ระหว่างเรากับตระกูลเซียวด้วย
จับจ้องสวินเอ๋อแน่วนิ่ง อึดใจใหญ่ เซียวเหยียนค่อยพยักหน้าเบาๆ ยกมือลูบผมสวินเอ๋อกล่าวเสียงขรึม ได้ ข้าจะรอวันที่เจ้าเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างกับข้า จบคำ เขาหมุนกายเดินลงบันไดไป มองส่งเงาหลังของเซียวเหยียนจนลับตา สวินเอ๋อหัวเราะคืนอีกครั้ง ถอนใจรำพัน
ช่างเถอะ อย่าสนใจภารกิจของตระกูลอีกเลย จะให้ข้าขโมยหยกถัวเซอร์กูตี้จากในมือพี่เซียวเหยียน ข้ากลับทำไม่ได้ อย่างไรเสียเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรู้ คนในตระกูลน่าจะคาดเดาไม่ออก ว่ามันอยู่ในมือพี่เซียวเหยียน
กลางห้องมืดมัว แสงจันทร์สลัวส่องผ่านช่องหน้าต่าง ทำให้ภายในห้องแลดูหลุบลู่ เซียวเหยียนนั่งขัดสมาธิบนเตียง พลังจิตวิญญาณพุ่งออกจากร่างทั้งหมด ใช้ฌานสัมผัสปกคลุมทั้งนอกและในของห้องนี้ ความมืดทุกจุดภายในห้อง ล้วนถูกกราดตรวจจับกลับไปกลับมาอย่างถี่ถ้วน หลังความละเอียดรอบคอบดำเนินอยู่ราว10 กว่านาที เซียวเหยียนค่อยดีดแหวนดำเบาๆ ฉับพลันแสงอ่อนจางกลุ่มหนึ่งลอยออกมา ผนึกรวมเป็นเงาแก่ชราสายหนึ่งในอึดใจถัดมา อาจารย์ และเห็นเงาร่างของเยาเหล่า เซียวเหยียนขยับปากตั้งท่าจะพูด เยาเหล่ากลับโบกมือ กล่าวเสียงเคร่งขรึม ข้ารู้ เจ้าอยากถามเกี่ยวกับเรื่องยกถัวเสือกูตี้ แต่เจ้าสิ่งนี้ ข้าได้ฟังมาเพียงผิวเผินเท่านั้น ทว่าไม่เคยเห็นมาก่อน รับฟังวาจา เซียวเหยียนผิดหวังอยู่บ้าง ก่อนเลียบเคียง เช่นนั้นอาจารย์รู้หรือไม่ว่ามันคืออะไรกันแน่ ข้าบอกเจ้าได้แค่ว่า ยกถัวเสือกูตี้นี้ อาจเกี่ยวข้องกับถัวเสือกูตี้เมื่อพันปีก่อนคนนั้น เยาเหลานิ่งคิดอยู่นาน ก่อนกล่าวเนิบๆ ถัวเซอกูตี้หรือ เซียวเหยียนงงงันวูบ พึมพำชื่อนี้ซ้ำอีกรอบโพลงถามเสียงฉงน เป็นคนผู้หนึ่ง บางที เรียกว่าเป็นเทพเจ้าก็ไม่เกินเลย เยาเหลาถอนใจเฮือกหนึ่ง ในน้ำเสียงเจอแววเคารพเลื่อมใสอย่างประหลาด หัวใจเต้นโครม เซียวเหยียนกลืนน้ำลายอึกหนึ่ง เขาย่อมทราบ บนโลกนี้หามีเทพยดาอันใดไม่ หากบอกว่ามี นั่นก็เป็นแค่ผู้วิเศษที่ฝึกปราณยุทธถึงขอบเขตสูงสุด จนสามารถต่อกรกับฟ้าดินได้ หรือว่า เขาก็คือ เจ้าจักรวาลยุทธ คำสุดท้าย เสียงของเซียวเหยียนถึงกับสั่นสะท้าน บนมหาพิภพผืนนี้ ไม่ว่าผู้ใด เมื่อเอ่ยถึงคำเรียกขานเป็นตัวแทนของระดับสุดยอดไร้เทียมทานคำนี้ ล้วนจะบังเกิดความเคารพยำเกรงขึ้นในใจโดยไม่รู้ตัว ร่างวิญญาณของเยาเหล่าสั่นไหว น้ำเสียงทุ้มต่ำดังสะท้อนกลางห้อง บนมหาพิภพโตชี ผู้แกร่งกล้าระดับเทพยุทธอาจมีให้เห็นอยู่บ้าง แต่ระดับเจ้าจักรวาลยุทธกลับยากจะปรากฏ ด่านอุปสรรคที่ไม่อาจก้าวข้ามนั้น ทำให้ดาวจรัสแสงในโลกปราณยุทธที่มีพรสวรรค์เด่นล้ำจำนวนไม่น้อย ต้องท้อถอยอย่างอับเฉา ไม่ต้องพูดถึงช่วงก่อนยุคบรรพกาล ที่ข่าวสารได้สูญหายหมดสิ้น นับเฉพาะยุคนี้ เว้นแต่ถัวเสอกูตี้ในยุคบรรพกาลพันปีก่อนหน้านั้น เท่าที่ข้ารู้ บนมหาพิภพยังไม่เคยปรากฏคนที่สอง ระดับเทพยุทธและเจ้าจักรวาลยุทธ แม้ห่างกันเพียงแค่หนึ่งระดับ ทว่ากลับแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน หลายปีมานี้ ผู้แกร่งกล้าที่มีคุณสมบัติทะลุถึงขอบเขตนี้ สุดท้าย ล้วนแต่ปิดฉากด้วยความล้มเหลว ส่วนหยกถัวเสือกูตี้ในมือเจ้า น่าจะจัดเป็นมรดกตกทอด ที่ถัวเสือกูตี้ในตำนานคนนั้น หลงเหลือไว้กระมัง แม้ไม่ชัดเจนถึงประโยชน์ใช้สอยของมัน แต่ดูจากรูปลักษณ์ มันยังเป็นแค่ชิ้นส่วนเล็กๆของทั้งหมดอีกด้วย แต่ลำพังแค่ชื่อของผู้เป็นเจ้าของของมันในอดีต ก็เพียงพอจะกระตุ้นผู้แกร่งกล้าทั่วมหาพิภพ ให้พากันวิ่งมาแย่งชิงแล้ว ดังนั้น แม่สาวน้อยของเจ้า บอกว่าอย่านำสิ่งของนี้ออกมาต่อหน้าคนอื่น จึงนับว่ามีเหตุผล สีหน้าเยาเลาขึงขังอย่างเห็นได้ชัด เขานึกไม่ถึงเช่นกันว่าเซียวเหยียนจะมีของวิเศษระดับที่ก่อเกิดมรสุมบนมหาพิภพได้ หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป ไม่ต้องคิดก็รู้เซียวเหยียนจะเผชิญกับสถานการณ์เลวร้ายปานใด ผู้แกร่งกล้าที่เจ้าสิ่งนี้ดึงดูดมา หาไม่ใช่สำนักม่านเมคาจะเทียบเคียงได้ แค่สุ่มเลือกคนใดคนหนึ่งออกมาล้วนบรรลุถึงระดับเช่นเดียวกับเขาในอดีตและอาศัยพลังฝีมือของเซียวเหยียนในเวลานี้ไม่มีความสามารถต้านทานแม้แต่นิดเดียว ถัวเซอร์กูตี้ ถอนใจเฮือกหนึ่งเซียวเหยียนหัวเราะคืนพลันจิตใจเม่อลอยเดิมทีเขาเข้าใจว่าเป็นแค่สมบัติประจำตระกูลธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่งยามนี้จู่ๆกลับมีความเกี่ยวข้อง กับบุคคลซึ่งเปรียบประดุจเทพเจ้าองค์หนึ่งในตำนานความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเช่นนี้ทำให้เซียวเหยียนรู้สึกเหมือนฝันไป ข้ารู้ เรื่องนี้สร้างความสะเทือนขวัญใหญ่หลวง เจ้าคิดเสียว่า เรื่องในวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เรื่องนี้มีแค่เราสามคนที่รู้ คงไม่เล็ดลอดออกไป ในอนาคต ยกถัวเซอร์กูตี้ชิ้นนี้อาจมีประโยชน์ต่อเจ้าแต่ตอนนี้พลังฝีมือของเจ้ายังไม่อาจสัมผัสความลี้ลับของมันฉะนั้น ปล่อยให้มันอยู่ในแหวนบรรจุอย่างสงบไปก่อน แลเห็นสีหน้าเซียวเหยียนเยาเลาสายหน้าอ่อนใจ เซียวเหยียนผงกศีรษะยิ้มคืน ตอนนี้เขาได้แต่ทำเช่นนั้น ทว่าจู่ๆมีสมบัติล้ำค่าระดับนี้ติดตัวอดจะรู้สึกไม่สบายใจไม่ได้ จากพรุ่งนี้เป็นต้นไป เจ้าจงเก็บตัวในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปราณ เร่งฝึกให้ถึงระดับยอดยุทธโดยเร็ว เพิ่มอัตราความสำเร็จในการช่วงชิงเพลิงหฤทัยดาวตกให้สูงขึ้น เยาเหลายิ้มกล่าว เซียวเหยียนพยักหน้า นิ่งงันครู่หนึ่งจึงเริ่มสงบใจได้คำว่าเจ้าจักรวาลยุทธอะไรนั่น สูงลิบลิ่วจากเขาจนสุดจะไขว่คว้า สิ่งที่เขาต้องการที่สุดในเวลานี้ก็คือ เพลิงหฤทัยดาวตกในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปราณ เจ้าสิ่งนั้นสามารถมอบพละกำลังแก่ตนอย่างจริงแท้แน่นอน ส่วนหยกถัวเซอร์กูตี้ที่ว่านั้น ไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะเป็นมรดกของถัวเซอร์กูตี้ในตำนานคนนั้นจริงหรือไม่ ต่อให้เป็นเช่นนั้นจริง บรรพชนตระกูลเซียวกี่ยุคกี่สมัย ก็ยังวิเคราะห์ออกมาไม่ได้ เซียวเหยียนไม่เชื่อหรอกว่า ตนแค่ขบคิดง่ายๆ ก็จะสามารถพิเคราะห์ออกมาได้จนหมดสิ้น ดังนั้น แทนที่จะฝากความหวังไว้บนหยกถัวเซอร์กูตี้ ที่ยังไม่แน่ชัดในประโยชน์ใช้สอยของมัน มิสู้เอาความคิดและจิตใจ ทุ่มเทบนเพลิงหฤทัยดาวตก เพื่อเสริมสร้างกำลังความสามารถจะดีกว่า วันรุ่งขึ้น เมื่อเซียวเหยียนออกจากห้องพัก พอดีเห็นจูเจียและอูเฮาที่กลับมาแล้วอยู่ในห้องโถง อูเจียไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่สารรูปของอูเฮากลับดูไม่จืด บนหน้าเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและบาดแผล แม้จะเป็นเช่นนั้น เจ้าคนบ้าสงครามผู้นี้กลับสีหน้าคึกคักยิ่ง เซียวเหยียนพินิจจากท่าทาง พบว่าหมอนี่คล้ายดุดันร้ายกาจขึ้นหนึ่งส่วน แสดงว่าการต่อสู้บนสนามประลองยุทธหลายวันนี้ทำให้คนผู้นี้ได้รับดอกผลอยู่บ้าง เซียวเหยียน เจ้าเลื่อนขึ้นหนึ่งดาวแล้ว ทั้งสองแลเห็นเซียวเหยียน รู้สึกถึงกลิ่นอายแกร่งขึ้นจากหลายวันก่อน อดโพล่งถามด้วยความอัศจรรย์ใจไม่ได้ เซียวเหยียนยิ้มพยักหน้า นั่งลงในโถงใหญ่แล้วยิ้มถามอูเฮา สนามประลองยุทธเป็นอย่างไรบ้าง ผู้แกร่งกล้าเต็มไปหมด ซ้ำยังเป็นผู้แกร่งกล้าจำพวกก่อไปด้วยประสบการณ์ต่อสู้บนสนามจริง ไม่ใช่เอาแต่ฝึกอย่างเดียวเหมือนพวกที่อยู่ในสำนักนอกนั่น ข้าคลุกอยู่แถวนั้น4 วัน ต่อสู้ไป8 สนาม ชนะ3แพ้5 สุดท้ายเสียพลังไฟไป20 วัน อูเฮาผงกศีรษะ ให้คะแนนสนามประลองยุทธค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ได้ยินเช่นนั้นเซียวเหยียนรู้สึกแปลกใจ แม้แต่พลังฝีมือระดับอูเฮายังไม่อาจรักษาสมดุลแพ้ชนะได้ ถ้าทางสนามประลองยุทธนั่นจะคับข้างด้วยผู้แกร่งกล้าจริงๆ นี่ทำให้เขารู้สึกสนใจขึ้นมา ถ้ามีเวลาเจ้าลองไปที่สนามประลองยุทธดู ที่นั่นเป็นสถานที่เหมาะแก่การฝึกซ้อมจริงๆ อูเฮายัดขนมชิ้นสุดท้ายในมือใส่ปาก กล่าวเสียงอู้อี้ ถัดจากนี้ข้าคงไปหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปราณน้อยลง ข้าคิดว่าสนามประลองยุทธเหมาะกับข้ามากกว่า เซียวเหยียนหัวเราะ ขณะจะกล่าวคำกลับได้ยินเสียงฝีเท้าด้านหลัง พอเหลียวหน้ามอง ที่แท้เป็นสวินเอ๋อเดินลงบันไดมาส่งยิ้มให้สวินเอ๋อเซียวเหยียนครุ่นคิดชั่วครู่จึงกล่าว มาพร้อมหน้ากันแล้วข้ามีเรื่องจะบอกพอดี ข้าตั้งใจว่า จะเก็บตัวฝึกวิชาในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปราณสักระยะหนึ่ง ช่วงที่ข้าไม่อยู่ เรื่องของภักศิลาก็มอบให้พวกเจ้าสามคนดูแลแล้วกัน
เก็บตัวฝึกวิชา
ทั้งสามคนตะลึงงัน อึดใจถัดมา สวินเอ๋อค่อยเอ่ยถาม
นานแค่ไหน
จนกว่าจะบรรลุ8 ดาว เสียวเหยียนหัวเราะเบาๆ
เจ้าเพิ่งบรรลุ7 ดาวไม่นานนี่เอง คิดจะบรรลุอีกแล้วหรือ ต่อให้มีแรงหนุนจากหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปราณ ก็ไม่น่าจะว่องไวปานนั้นกระมัง
หูเจียมุ่นคิ้วอุทาน อยู่ชั้นหนึ่งไม่ก็ชั้นสองไม่มีทางรุดหน้าได้ไวจริง แต่พวกเรามีบัตรพลังอัคคีสีเขียวไม่ใช่หรือ เฮ้อ เจ้าสิ่งนี้สามารถทำให้พวกเราเข้าไปฝึกที่ชั้นห้าหรือแม้กระทั่งชั้นหกได้ด้วยซ้ำ เสียวเหยียนกล่าวกลั้วหัวเราะ อูเฮ้าถลึงตาใส่ทันควัน ชั้นห้าหรือชั้นหกหรือเจ้าไม่รู้ว่ายิ่งลึกลงไปเท่าไร เพลิงหฤทัยยิ่งหนาแน่นและร้อนระอุ ด้วยพลังฝีมือระดับมหาคุรุยุทธ7 ดาวของเจ้า อย่างเก่งก็ฝึกได้แค่ชั้นสาม ชั้นห้าชั้นหกนั่น ต้องเป็นระดับยอดยุทธ4 ดาวเป็นอย่างต่ำถึงจะทานทนได้ ด้านข้าง หูเจียพงกศีรษะเห็นด้วย หลังจากทำความเข้าใจในสำนักในได้ระยะหนึ่ง นางพอจะทราบเรื่องราวในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปราณอยู่บ้าง
วางใจเถอะ พี่เซียวเหยียนทนได้แน่นอน ปาฏิหาริย์ที่ปรากฏบนตัวเขา ใช่ว่าพวกท่านไม่เคยเห็น
ตรงข้ามกับอูเฮ้าและหูเจีย สวินเอ๋อได้ยินคำพูดของเซียวเหยียน เพียงอึ้งไปนิดหนึ่ง จิบชาเบาๆก่อนกล่าว นางรู้จักเซียวเหยียนดีกว่าสองคนนั้น นางยังทราบอีกว่า ด้วยนิสัยของเซียวเหยียน ไม่มีทางกระทำเรื่องที่ปราศจากความมั่นใจเด็ดขาด เซียวเหยียนยิ้มพยักหน้า เขาซึ่งมีเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพ ไม่จำเป็นต้องใส่ใจความร้อนแรงของเปลวเพลิง รวมทั้งการกัดกร่อนของพิษเพลิงสำหรับนักเรียนทั่วไปแล้ว การกัดกร่อนเหล่านั้นถือเป็นอุปสรรคระดับกลางในการฝึกฌานทว่าสำหรับเขา กลับไม่อาจทวงรั้งฝีเท้าเขาได้แม้แต่ครึ่งก้าว เห็นเซียวเหยียนตัดสินใจแน่วแน่ อูเฮ่าและหูเจียได้แต่พยักหน้ายอมรับ ช่วงที่ข้าเก็บตัวฝึกวิชา พวกเจ้าต้องระวังพักไปให้มาก ไปเฉิงคนนั้นไม่ใช่คนผ่าเผย ข้าคิดว่าต่อให้มีสัญญาครึ่งปี เขาอาจจะเล่นตุกติกลับหลังพวกเรา เอ่ยถึงไปเฉิง เสียวเหยียนมุ่นคิ้วนิดหนึ่ง เจ้าคนเหลี่ยมจัดผู้นั้นทำให้อดระแวดระวังตลอดเวลาไม่ได้
พี่เซียวเหยียนเก็บตัวอย่างสบายใจเถอะ รอท่านออกมาจะได้เห็นพักศิลาที่เกรียงไกรกว่าเดิม ส่วนไปเฉิงนั่น ถ้าเขากล้าเล่นตุกติก ก็อย่าตำหนิว่าพวกเราไม่เคารพในกฎสำนักใน
สวินเอ๋อเอ่ยยิ้มยิ้ม เซียวเหยียนผงกศีรษะ มีสวินเอ๋อบัญชาการ เขาย่อมวางใจเต็มที่ ไปเฉิงคนหนึ่งยังไม่มีค่าพอให้เขาเก็บมาใส่ใจ จริงด้วย ในสำนักใน จะหาสมุนไพรกับแก่นอสูรได้จากที่ไหนบ้าง จิบน้ำชาในมือคำหนึ่ง เซียวเหยียนพลันโพล่งถาม
สมุนไพร แก่นอสูร
ครุ่นคิดชั่วครู่ สวินเอ๋อจึงกล่าว
เขตตะวันออกของสำนักใน ตรงนั้นจัดเป็นย่านร้านค้า มีการนำสิ่งของแปลกๆมาขายมากมายหลายชนิด รวมทั้งสมุนไพรและวัตถุดิบ สิ่งของเหล่านี้ล้วนเป็นนักเรียนของสำนักในออกเสาะหาตามป่าเขาด้วยตนเอง หากอยากซื้อต้องมีพลังไฟ
จำสถานที่ไว้ในใจ เซียวเหยียนยามนี้คอยบอกลาทั้งสามคน ลุกขึ้นยืนตบตบบั้นท้าย แล้วออกจากเขตที่พักศิษย์ใหม่ มุ่งหน้าสู่ฝั่งตะวันออกของสำนักในตามที่สวินเอ๋อบอก การเก็บตัวฝึกวิชาคราวนี้ ระยะเวลาค่อนข้างยาว เพื่อให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด เขาจำเป็นต้องตระเตรียมสิ่งของบางอย่าง อาณาเขตของสำนักในกว้างใหญ่ไพศาล จากเขตที่พักศิษย์ใหม่จนถึงเขตตะวันออก ผลาญเวลาเซียวเหยียนถึงครึ่งชั่วโมง แต่ดีที่ย่านการค้าที่ว่านั่น เป็นย่านที่คึกคักที่สุดในสำนักใน ดังนั้นมีผู้คนผ่านไปผ่านมาตลอดเวลา เซียวเหยียนจึงไม่ถึงกับหลงทาง ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เซียวเหยียนหยุดยืนอยู่บนจัตุรัสกว้างแห่งหนึ่ง กลางจัตุรัสเรียงรายด้วยแท่นหินจำนวนมาก และในตอนนี้เหนือแท่นเหล่านั้นเต็มไปด้วยสินค้านานาชนิดจนลายตา เบื้องหน้าแท่นหิน ฝูงคนโวกเวกจอแจ ความอึกทึกคึกคักนั้นทำให้เซียวเหยียนอึ้งงัน เดินเข้าย่านการค้าขนาดมหึมาแห่งนี้ เสียงอื้ออึงโดยรอบเกือบทำให้เซียวเหยียนหลงทิศ เขาบิดกายแทรกซ้อนเข้าสู่ฐานมนุษย์ สายตาคอยกวาดมองสินค้าบนแท่นสองฟากตลอดเวลา คล้อยหลังการกวาดมอง เซียวเหยียนยิ่งรู้สึกอัศจรรย์ใจ เขาพบว่าสินค้าที่นำมาวางขายเหล่านี้ ถึงกับไม่น้อยหน้าเมืองใหญ่ต่างๆของแดนอนาถการ อาจเพราะสำนักในตั้งอยู่ในป่าเขาลึกลับ สิ่งของแปลกพิสดารบางอย่าง แม้กระทั่งแดนอนาถการยังยากจะพบเห็น หลังตื่นตะลึงได้พักหนึ่ง เซียวเหยียนเริ่มสอดสายมองหาสมุนไพรที่ตัวเองต้องการ เนื่องจากสิ่งของที่เขาต้องการ แต่ไม่ได้นำมาหลอมสร้างโอสถระดับสูงอันใด ฉะนั้นจึงหาได้ไม่ยาก เพียงแต่ใช้เวลา1 ชั่วโมง ก็ได้สมุนไพรวัตถุดิบทั้งหมดโดยเสียพลังไฟไปเกือบ30 วัน และเห็นพลังไฟร่อยหลอลง เซียวเหยียนส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ เดิมคิดว่ามีพลังไฟ100 กว่าวันก็ถือว่าไม่เลวแล้ว ที่ไหนได้กลับหมดไวปานนี้ หลังสะทกสะท้อนกับพลังไฟที่ร่อยหลอลง เซียวเหยียนเตรียมออกจากสถานที่หนวกหูแห่งนี้ทว่าเพิ่งหมุนตัว เสียงเยาเหล่าพลันดังขึ้น เจ้านม แผงที่8ข้างหน้านั่นไปดูหน่อย ได้ยินเสียงเหยาเหล่าโพล่งขึ้นเซียวเหยียนชะงักวูบเหลียวหน้าไปมองแผนที่8ตรงนั้นอย่างกังขาก่อนตกตะลึงเล็กน้อยเมื่อพบว่าฝูงชนที่เบียดเสียดอยู่เป็นแถวยาวคล้ายถูกตัดขาดออกจากกันตรงนั้นนักเรียนที่ผ่านมาทางนี้ต่างวิ่งปรูดไปดูพกความฉงนใจเซียวเหยียนย่างเท้าเบียดเข้าฐานมนุษย์ตรงไปยังแผงลอยที่ค่อนข้างผิดแผกแปลกตาตรงนั้น เข้าใกล้บริเวณที่ฐานมนุษย์ถูกตัดขาดเซียวเหยียนชะเง้อมองแผงลอยนั้นเพียงเห็นด้านหลังแผงลอยบุรุษในชุดสีเทาคนหนึ่งกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่สองตาปิดสนิทไม่สนใจมวลชนที่ขวักไขว่แน่นขนาดโดยรอบพินิจจากลักษณะ กลับไม่คล้ายนำของมาวางขาย คนผู้นี้กลิ่นอายแก่กล้าจริงๆกระทั่งไปเฉิงยังเทียบไม่ติดคาดเดาว่าคงเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งของทำเนียบคนแกร่งแต่กลิ่นอายแก่กล้าก็จริงกลับเจอความดุร้ายเต็มเปี่ยม ดูท่าคนผู้นี้อัธยาศัยคงไม่ดีนัก กลิ่นอายของบุรุษชุดเทาคนนี้เก็บงำได้มิดชิดยิ่งกระทั่งฌานสัมผัสอันโดดเด่นของเซียวเหยียนยังไม่อาจตรวจสอบพลังฝีมือของเขาได้ยามนั้นจึงนึกฉงนในใจ เคลื่อนสายตาจากร่างบุรุษชุดเทามาถึงเหนือแท่นหินเบื้องหน้าจากนั้นกวาดตาช้าๆคล้อยหลังการกวาดตาเซียวเหยียนยิ่งทวีความพิศวงเหนือแท่นหินนั้นวางอยู่ด้วยแก่นอสูรธาตุต่างๆมากมายหลายชนิด หนำซ้ำยังเป็นแก่นอสูรระดับ4โดยประมาณ สัตว์อสูรที่ก่อไปด้วยแก่นอสูรระดับนี้สามารถเทียบเคียงได้กับผู้แกร่งกล้าระดับยอดยุทธคิดไม่ถึงคนผู้นี้จะนำออกมาวางขายได้มากมายปานนี้ พลันสายตาเซียวเหยียนนิ่งค้างอุทานในใจสายตาจ้องเขม็งที่วัตถุชนิดหนึ่งตรงกึ่งกลางแท่นหินนั้น สิ่งที่ดึงดูดสายตาเซียวเหยียนก็คือเถาวัลย์แห้งที่ยาวครึ่งฟุตท่อนหนึ่งตัวเถาวัลย์เป็นสีเขียวหยกบนนั้นมีลวดลายที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติคดเขียววกวนเหมือนงูเขียวจำนวนมากเลื้อยพันไปมา ที่แปลกประหลาดก็คือเถาวัลย์แห้งสีเขียวท่อนนี้ส่งกลิ่นหอมแปลกๆที่ทำให้จิตใจสดชื่นเบิกบานมองปราดเดียวก็รู้ถึงความไม่ธรรมดาของมัน นี่คือ แม้พินิจจากภายนอกเซียวเหยียนก็ทราบได้ว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นของที่แปลกพิสดารที่สุดบนแท่นหินนี้แต่ด้วยประสบการณ์ของเขายังคงจำแนกไม่ออกว่ามันคืออะไรกันแน่ เถาวัลย์เสียนไม้เขียว ในเสียงหัวเราะของเหยาเหล่าเจอแววตื่นเต้นดีใจอย่างไม่ปิดบัง เถาวัลย์เสียนไม้เขียวหรือ เซียวเหยียนตะลึงลานตามด้วยหัวใจเต้นแรงความปิติฉาดฉายบนใบหน้าในพริบตาเถาวัลย์เซียนไม้เขียววัตถุดิบสำหรับหลอมสร้างโอสถวิญญาณปฐพี ถึงกับปรากฏตรงหน้าโดยไม่คาดฝันเช่นนี้ไม่อาจไม่กล่าวว่าโชคดีมหาศาล
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนารักด้วยครับ